ปัจจัยสี่มีจีวรเป็นต้นก็ทำนองนั้น ชื่อว่านิปริยายอามิสแท้ทีเดียว ไม่ใช่เป็นอามิสเพราะปริยาย หรือเลสอย่างอื่นเลย ส่วนกุศลที่นำไปสู่วิวัฏฏะคือภพสามนี้มีตัวอย่าง เช่นคนบางคนในโลกนี้ปรากฏ ปรารถนาวิวัฏฏะวัฏฏะ
คนที่จะนำอาหารเครื่องกินเครื่องใช้ <coughs> มาที่วัดสามแยก ฟังเด้อ ทั้งที่อยู่ที่นี่ ทั้งที่ฟังอยู่ทางบ้าน สำนักสงฆ์ป่าสามแยกไม่รับอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพทุกชนิดเช่น หนึ่ง เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังทุกประเภท น้ำอัดลมทุกประเภท เครื่องดื่มทุกประเภทที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมในปริมาณมากเช่นชาเขียวสำเร็จรูปเป็นต้น <coughs> สอง อาหารกระป๋อง ผลไม้กระป๋อง อาหารหมักดองนมเปรี้ยว ขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบทุกประเภทเนื้อสัตว์ อาหารสำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปทุกประเภทที่มีส่วนผสมของผงชูรสวัตถุกันเสีย วัตถุกันหืน เจือสีและแต่งกลิ่นสังเคราะห์เพื่อเลียนแบบเพื่อเลียนแบบธรรมชาติ เพื่อเลียนธรรมชาติ รวมทั้งผักผลไม้จากสวนที่ปลูกโดยใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลง <coughs> สาม เครื่องครัวที่มีวัตถุกันเสียและผงชูรสเป็นส่วนผสม ทุกประเภทเหมือนกันเช่นปลาร้าที่ใส่เครื่องปรุงแบบเกินไป ยกเว้นปลาร้าที่ใส่เกลือว่างั้นเถอะ ซอสซีอิ๊วและน้ำปลา ที่ใส่วัตถุกันเสียทุกชนิด ถ้าผู้ใดนำอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพดังกล่าวมา มอบถวายที่สำนักสงฆ์ป่าสามแยก เมื่อเจ้าหน้าที่ของสำนักสงฆ์ตรวจพบจะให้เจ้าของนำอาหารนั้นกลับคืน ถ้าเจ้าของอาหารนั้นไม่อยู่หรือไม่นำกลับคืนด้วยประการใดก็ตามทางวัด จะนำไปทำปุ๋ยสำหรับใส่ต้นไม้ต่อไป ประกาศณวันที่สิบเก้า เมษายน สองห้าห้าห้า พระเกษมเป็นผู้สั่งให้ประกาศนานแล้วแต่เขาไม่มีใครทำ เลยต้องทำเอง ใครชอบก็มาใครไม่ชอบ ก็ไม่ต้องมาพวกมาอยู่แล้วชอบก็อยู่ไม่ชอบก็ไป เราจะอยู่กับคนที่เขาทำได้ หากหมดคนทำได้ เราก็ไป ไปกับใคร ไปคนเดียว ไม่ไปกับใคร ไปไหนเหรอไปคนเดียว โอ้ระดับนี้แล้วเข้าใจ ถ้าคนไม่เคยฟัง เรื่องมาตั้งแต่แรก งงนะนี่ประกาศนี้ แต่คนคนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องที่นี่คงไม่งงมั้งเนาะ งงหลานปู่งงไหมว่าปู่ประกาศห้ามทำไม งงไหม งงอยู่เหรอมันมีสารพิษมีอันตรายแล้วก็จะทำให้เกิดอาการบวมแบบแบบแล้วแห้งแห้งก็แบบผิดแบบไม่ธรรมดาเข้าใจหมด เป็นอันตรายไปธรรมดากับสารพิษ ไม่ธรรมดากับความปกติ สมัยก่อนไม่มีกินหรอกคนก็อายุยืนอยู่ สมัยมีกินนี่แหละคนป่วยออดออดแอดแอดผีก็เข้าง่ายโรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นง่าย แล้วก็นำเรื่องมายุ่งที่วัดสามแยกคนที่ยุ่งมากที่สุดคือเจ้าอาวาส มันก็ขี้เกียจเด้เข้าใจบ่ เลือกออกให้ดีเด้อ ใครเอาของมาถ้าเขาไปแล้ว ก็แล้วไปจัดเองแต่ถ้าเขายังไม่ไปอ่านดูปั๊บให้คืนกับเจ้าของ ไม่ต้องเป็นภาระ เข้าใจตัว ใครมีปัญหาไหม ใครจัดอยู่ที่โรงครัวจัดอยู่ที่ ห้องผลไม้บ้าน พวกเราไม่ไม่ควรยาก อยู่ง่ายๆแล้วก็กินง่ายๆไม่ต้องยาก อย่าไปอย่าไปเห่อเหิมกับอาหารต่างประเทศเข้าใจไหม แล้วก็อย่าเห่อเหิมกับอาหารไทย ที่ผลิตแบบต่างประเทศก็ได้ เราไม่ต้องเคารพ การบริโภคเป็นใหญ่หรอกเข้าใจว่า เราบริโภคพออยู่ได้ พอดำเนินชีวิตไปได้พอได้เรียนรู้ธรรมพอได้ทำใจของตนเองพอให้มันสลายไปได้ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายต่อเข้าใจ กินก็อยากจะกินดีๆอยู่ก็อยากจะอยู่ดีแล้วโคตรแม่งเสือกหาอะไรมา มา อะไรให้ตนเอง ผอมลงให้ตนเอง หุ่นดีเข้าใจ มันจะไปยุ่งอะไรกันนักกันหนาแดกจนพุงโยกก็หาอะไรมาลดพุงทีนี้ โอ้โห ส้นอาจเข้าคางนั่นเข้าใจโง่เหมือนควายเลย น้ำหนักเราแปดสิบเรายังลด รู้ว่าออกแปดสิบมันมี ไขมันหนาแล้ว ก็ลดมันไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรนะ เข้าใจเราเห็นโฆษณาในโทรทัศน์ทำแล้วหุ่นดีท่านั้นท่านี้คุยพวกปัญญาอ่อนถูกไหม มันปัญญาอ่อนมันจะเอาความหิวให้เป็นใหญ่ทำไมมันจะกินตั้งแต่แก้หิวมันอย่างเดียวพอกินแก้หิวมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นพอมันขึ้นก็ยุ่งยากทีนี้ใส่กางเกงก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปซื้อชุดอะไร สวมไปรูดปื๊ดขึ้นมาไอ้ไอ้นมมาอยู่ข้างบนอึ้งบึ้งมันรัดเอาไขมันบีบขึ้นข้างบนมันก็ไม่ดีใจว่ามันมีไขมันอยู่ข้างบนนี่ไอ้คนกอดกันก็ไปกอดดีใจว่าโอ้โหนุ่มนวลนุ่มนวลแมนวะล่ะแมนวะล่ะครับ พูดมาเราเบื่อเบื่อ อยากผอมก็ลดลงเข้าใจ ไม่มีคนอ้วนฝั่งนี้ ฝั่งนั้นมีนิดหน่อยไม่เท่าไหร่ ถ้าพวกเราจะกินให้อ้วนเนี่ยพวกเราอ้วนชนะทุกคนเนาะ ผมเบื่อ กินให้มันอยู่ง่าย ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าอร่อยกินจะกินได้เยอะมันจะเป็นหรอกถ้าอยากกินได้เยอะๆเว้นสองวันกินครั้งหนึ่งโคตรแม่งอิ่มและแซ่บแม้กระทั่งขี้หมาใครเชื่อไหม ไปแล้ว พูดมารำคาญ